ว้าว อุ้ยพี่น้องอย่างใหญ่ครับ โอ้ย อรุณสวัสดิ์ครับนะนะ สวัสดียามเช้าเช่นเคยนะครับวันนี้ก็ วันว่างนะครับ มา หมายเดิมนะครับ หมายหน้าผา ก็วันนี้พา สองน้องมาด้วยนะครับ โปตั้มกับโปตินะครับโปติเปิด เปิดละแค่นั้นเขาบอกว่า พวกนี้น่าตีนะครับนะนะ ก็เลยว่าให้น้องๆประกอบคันกันแล้วก็ลองเทสกัน โอเคครับนั่นนะ เจอกันในคลิปครับ ครับนะนะก็ เริ่มกันเลย นะครับผมเริ่มจากหาดเล็กเลยนะครับวันนี้ เป็นเหยื่อเป็นสโลไปนะครับ กระหกสีส้มนะครับ ก็น้องๆอยู่ฝั่งโน้นซ้ายมือนะครับเมื่อกี้จับไปทีนึง หลุดนะครับผมเลยเปลี่ยนเป็นสโลเดี๋ยวจะลองดูว่า จะได้ตัวขึ้นมาไหมนะครับ มากับทาทูล่าเหมือนเดิมนะครับนะนะ ก็ผมจะเทสจนกว่าเขาจะเจอไซส์ ใหญ่ๆหน่อยนะครับจะ อยากรู้ว่า action เขาจะเป็นยังไงนะครับ พันปลายครับ สายพันธุ์ไกด์ เช็คด้วยนะครับนะนะบางทีสายพันธุ์ไกด์นะ อ่านี่ไงเห็นไหม ขาดเลยนะครับนะนะบอกไว้ก่อนเช็คดีๆสายครับ อือหือเกือบครับเนี่ยบิดเลยเห็นนะ จับไปหนึ่งทีครับ ไม่เป็นไรค้นกันต่อเรา เดี๋ยวเราจะเดินเลยโปรติไป มาครับมานะ กลับมา หมายเดิมเรา เดี๋ยววันนี้จะพาอาจจะพาน้องๆเข้าเข้าถึงเกาะแล้วครับแล้วก็จะไปตีฝั่งนี้นะนะเห็นไหม ด้านนี้ของของหัวเกาะ เพราะตรงนั้นมีหมึกกระดองนะครับ นี่โดนแล้วครับ แต้มแรกมาแล้ว เขาจะมีไซส์นะ ดูท่าทางแล้ว เห็นไหมนะนะอ่าแล้วมันมีตัว ปกติเจอบอสแล้วครับ จากที่น้องโชว์ขึ้นมาก็น่าจะมีไซส์ โลขึ้นนะครับ ก็ไม่ผิดหวังครับพาน้องเข้าหมายวันนี้ ตรงนี้มีหินนะนะนะ กองเบลเลอร์ด้วย <laughs> กองใหญ่เลย ไม่มีตัวนะพวกนี้ ให้น้องๆเข้ามาจัดการดีกว่าผมจะเดินเข้าเกาะแล้วครับ ครับนะนะ วันนี้เราจะเลาะขอบ ขอบด้านซ้ายไปนะครับ เพราะวันนี้ ลมมาทางขวา แล้วเข้าหน้าเรานะครับ โอเคลุย มาครับนั่นนะ เราอ้อมเกาะมาทางด้านซ้ายนะครับ แถวนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นน้ำน้ำตื้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเทสกันอยู่ว่า เอ่อ จะมีหมึกไหมนะครับ ไปครับนะนะ หลบลมครับเงียบเลยทีนี้ โอ้ ตอนนี้ก็ขออนุญาตเปลี่ยนรอกนะครับด้วยความที่ว่า เอ่อตัวทาทูล่า ก็เทสมาเยอะแล้วนะครับแล้วผมใส่เป็น พี อี ศูนย์จุดหก นะครับ ของไดวายมาราดัสตัวนั้นไม่ได้ถัก เป็นถักแปดธรรมดานะครับมันก็เลยขาดชอบขาดนะครับ ตอนนี้ก็จะกลับมาใช้ รอกตัวเดิมนะครับ ขออนุญาตใส่รอกแป๊บนะครับแล้วนะเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อว่าวันนี้ผมจะมีผลงานไหมนะครับ น้องๆเขาได้ไปตัวนึงแล้ว เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ ไป
เองเลยเนี่ยครั้งแรกเลยน้องพี่ <laughs> วันนี้วันนี้มาสดนะครับ สุดเช้า จัดการพร้อมเรียบร้อย มากับกุกกันอย่างนี้
ก็ สวัสดีช่วงบ่ายครับนะ ตอนนี้เข้ามาในเกาะละลมเริ่มดับนะครับ เลยกลับมาตีฝั่งทาง ด้านหน้าเกาะนะครับ เราจะไปดูกันว่า จะได้ตัวไหมนะครับ คงหวนได้ไม่ไกลครับลมตีเข้าหน้า ไปไล่ดูครับนะ ไอ้ซุ้มไอ้มีอันนั้นระวังมันจับหินล่ะ ปกติโดนกระดองครับเดี๋ยวมาเกี่ยวให้ก่อน
โอ้ยหลุด
เอา
โอ้
นี่แหละไอ้ซุ้มมีสวิงอ่ะ แล้วเจ้าของเขามาเกี่ยวของเจ้าของ
นี่ปัดอยู่เห็นเจ้าเดินมาแล้วนี่เอาพี่
โอ้
เห็นเจ้าเดินมานี่ก็เลยปล่อย
<laughs> น้องตั้มโดนไซบิ๊กครับ ตักเองแม่นบ่ อย่าไปจับหน้าลอกแบบนั้นละมันหนวดมันสิขาด ได้อยู่เจ็ดแปดขีด สีม่วงสีม่วงจาน
เป่าเลย ยึบ นิ่งเลยนะนิ่ง
เออ
นิ่งเลยอ่ะ
เจ้าของปล่อยตกพื้นบ่
แมนนิ่ง
เออ
ก็คือของเราเนี่ยมันรักตัวเลยนะ
ครับ เดินต่อนะ ก็ ก่อนน้องๆสองคนโดนไปคนละแต้มแล้วครับเหลือแต่ผมวันนี้ ยังคงแห้วอยู่เลยครับ จัดไปครับ เราจะตีขวาหน่อยนะครับนะนะถ้าน้ำไหลซ้ายเนี่ยตีเผื่อหน่อยแล้วก็จะมาตกตรงกลางนะครับเผื่อระยะให้ เราตกหน่อยนะนะ ตาม กระดองยักษ์ กระดองยักษ์ครับพี่น้องทำไงดีผมอะ กระดองยักษ์ โอ้พี่น้อง ตกใจเลย ไม่รู้กี่กิโล โอ้ เกี่ยวคอมาเลยนะนะ เกือบ โอ้โหไม่รู้กี่กิโลครับนะนะ กระดองยักษ์ โอ้สั่นเลยผม ทำลายสถิติตัวเองแล้ว พี่น้องดู โอ้เฮ้ ตาม สองสามโล กระดอง โอ้นั่นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาน้องลงน้ำก่อน อู้ มีแอ่งอยู่ ไปครับ โอ้ เห็นไหมนะนะ โอ้ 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 เดี๋ยวไปชั่งตอน กลับนะครับนะนะ <laughs> ครับนะนะโอ้โห เกี่ยวเกือบไม่ขึ้น พอดีสวิงผมอะไอตัว วงมันหักนะครับก็เลยต้องใช้ ตะขอก่อนช่วงนี้ โอ้ย เกี่ยวปีกขึ้นมาด้วยเกือบแล้วครับนะนะ เกือบหลุด โอ้ยสั่นเลยผมสั่นไม่หาย ไม่ได้เจอกันนานครับกระดองไซส์นี้ เดี๋ยวไปชั่งกันตอนกลับ ครับ สภาพโยครับนะนะ จากสีแดงครับ ย้อมสีไปแล้ว โอ้นะนะ สุดยอดแล้วครับประสบความสำเร็จวันนี้ <laughs> เดี๋ยวเราจะชั่งกันเดี๋ยวรอน้องตั้มเอาของมาให้ก่อนนะครับ ก็เป็นตลับเมตรเอ่อ เป็นตลับเมตรกับ ตลับเมตรกับ โอ้ยโดดอีกแล้วเจ๊ กระดองอีกแล้วครับพี่น้องอุ้ย ตามมา อุ้ยพี่น้องอย่างใหญ่ครับ โอ้ย โอ้โห นั่นนะพี่น้องมาแล้ว วู้ อ๋อมาตัก โอ้ยพี่น้องตัวที่สองครับ โอ้ อุ้ยติดหนังนิดเดียวโอ้ โอ้ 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 สองตัวแล้วครับพี่น้องติดๆเลยสองไม้ โอ้ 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 ไซส์ใหญ่ด้วย โอ้ขอเกี่ยวเกือบไม่รอดครับ โอ้พี่น้องตัวที่สองครับ โอ้ สีแดงเด้อสีแดง พอแล้วครับบอล <laughs> ติดนิดเดียวเห็นไหมข้างหน้า บอแล้ว มาค่ะมา โอ้ แต้มที่สองพี่น้อง ตัวแรกยังไม่ได้ช่างเลยครับได้ตัวสองมาแล้ว ฮู้ฮู้ มาครับมาครับ อยู่ด้วยกัน โอ้ ผมจะช่างทีเดียวจนจบงานนะนะนะ โอ้ โอ้ สองแต้มครับ เห็นไหมนะ เดี๋ยวผมจะงัดขึ้นมาทีหลังนะ โอ้วันนี้ไม่ได้มาเอากระดองนะ เดี๋ยวต้องขนกระดองกลับบ้านแล้วครับ อู้ยเปิดเบรกหวานนะผมอะ ฮะลุยกันต่อเห็นไหมนะนะ แต่ขอเกี่ยวเนี่ยมันไม่เข้าเนื้อเขานะ ติดแต่หนังเนี่ยดีว่าผมยกขึ้นทันนะ ไม่งั้นก็ไปบายกันแล้วเนี่ย สู้ต่อครับ นี่ครับนะนะ กินโยผมเข้าไปแล้วอ่ะ โอ้โห เขาจะกินโดยไม่สนใจอะไรเลยนะไม่ว่าจะลากมายังไงนะ โอ้สุดยอดหมึกกระดอง นี่ครับอีกอย่างผลของการเปิดเบรกหวานนะ เวลาอัดอัดไม่ได้นะนะนะเมื่อกี้ดีที่ผมปิดหน้าลอกยัดเข้าไปเลยนะ เพราะจังหวะแรกที่ยกขึ้นมาเนี่ย มันยังเลื่อนตามมามันรู้สึกมันไม่ใช่หินนะนะนะปิดหน้าลอกยกเลยครับ ยังไงก็กระดอง อยู่ครับ ก็ มันมันจับคือกระดองจับเนี่ยมันไม่ค่อยไม่ค่อยรู้เรื่องนะนะนะแต่ถ้ายกขึ้นมาเนี่ย ไม่รู้แต่เซนส์ผมอะมันมันบอกว่ามันเป็นกระดองอะพอยกขึ้นมาแล้วเนี่ยมันเลื่อนเลื่อนตามเรามานะครับ เลื่อนตามเรามาก็คือกระดอง แต่ถ้าเป็นหินเนี่ยมันเค้กไปละนะครับนะนะ ขออนุญาตตีรอน้องตั้มนะครับ สัก สองสามไม้ น้องตั้มกำลังเดินทางข้ามมา ตรงนี้มันมีหอมนะนะนะ ผมต้องใช้สโลว์ มาแล้วครับเดี๋ยวเราไปชั่งหมึกหอมกันเอ้ยหมึกกระดองกันนะครับ ว่าอะไรยังไงเท่าไหร่ มาแล้วครับมาพร้อมกับความบ่นนะครับ โอเคครับมาชั่งกันครับ มีน้องตั้มมาเป็นมือกล้องให้ โอเคครับ จะหนักเลยนะนะ อู้ อู้ เห็นไหมนะนะ มาครับดูกัน โอ้ยสองโล สองโลเก้าแล้วนะ เกือบสาม <coughs> ไม่ได้สามนะครับสองโลเก้าสองโลเจ็ดสองโลแปดเขาไม่นิ่งนะครับ เห็นไหมครับนะ มือมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ยดำแล้ว นี่แหละเหตุผลที่ถอด ครับ เรามาวัดกันว่าเท่าไหร่ครับ ตัวที่สองครับนะนะดูกันว่ากี่กิโล โลแปดครับตัวนี้ โลแปดครับนะเห็นเนาะ นี่นี่ในเวลาปล่อยเขานานๆเป็นอย่างเงี้ย เขาจะพ่นหมึก เฮ้ย
มาตั้งเขาถ่ายแต่รูปบ่ได้เพิ่น
ครับนะนะ ก็ตอนนี้ห้าโมงเย็นนะครับ ปกติไม่ไหวกับลอกนะครับเพราะว่าลอกมีปัญหาเบรกหมด ก็เอาลอกไปซ่อมนะครับ
ก็บีบหมด
ครับบ๊ายบายนะครับโปรติครับ
<laughs> บ๊ายบาย
โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับนะนะ ส่วนน้องตั้มก็ โอเคครับ
ไปแล้วครับ
ไปแล้วครับ
ไปแล้ว
เจอกันคลิปหน้าครับ ห้าโมงเย็นเริ่มมืดแล้วครับ ปกติหงุดหงิดเรื่องลอกนะครับ
สุดต้องตัววะตัวไงนี่
บ๊ายบาย
มันง่าย
อ่ามีคู่ถังด้วย